เขาบอกว่าชื่อหลวงปู่เนี่ยเป็นมงคลเร็ว
เออ
รวยเร็ว
พ่อใหญ่รวยน่ะ
พ่อใหญ่รวย
อ่า
เมื่อนั้นไปจุดเทียนอยู่ยโสธร
อ่า
นิมนต์หลวงปู่รวยมา
อ่าฮะ
หลวงปู่รวยเขาไม่อยู่ไกลหลวงปู่อยู่ไกลจริง
อ่า
ให้ปู่เร็วกลับหลวงปู่รวยอยู่เขาว่า หลวงปู่กลับมาถึงนี่ก็4
<laughs>
ทุ่ม 4 ทุ่ม
อ่าฮะ อืมอืม นะฮะอ๋อหลวงปู่ปีนี้86ใช่ไหมปู่นะ
ไปดูจริง
86 40พรรษา
เออ
86กับ40นะหลวงปู่นะ
เออ
อืม
ไอ้พญานาคที่ยังเฮ็ดบ่แล้วนี่หลวงปู่ว่ากาสิแล้วยามใด
ถ้าสร้างก็คือมากกันเลยครับได้บ่เกินเดือนบ่สร้างก็หนีเลย
สร้างไปใส่บัดนี้ สร้างนี้อีกแล้ว โอ
ทางเขาบ่ทันมาเขาไปเยี่ยม้บ้าน
ทำไมช่างทำอะไรที่วัดส่วนใหญ่เขาจะหนีอะหลวงปู่
กลัวจะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
เหรอ
มันหนีไปก่อนพวกนี้ถึงย้อนกันมา
มันเขาเบิกเงินไปบ่ล่ะ
บ่
โอ้ดีแล้วล่ะค่ะ
ได้ให้เงินเด้
บ่ได้ให้เงินแต่ว่าทำแล้วก็หนีเขากลัวอะไรหลวงปู่
เขาไม่ได้กลัวหรอกเขาว่าไปเยี่ยมบ้านเขาก่อน
เออ
อ๋อ
ทางประธานได้กลับมา
ไปหาทุนมากินก่อนมันหมดทุน
<laughs> โอ้หาทุนมากินก่อนมันหมดทุน
ทางบ้านข้างเขา180,000เท่านั้นนะ
เราค้างเงินเขาอยู่
อ๋อบัตร
อ๋อเขาเลยหมดทุนเลยหลวงปู่
เขาอยากได้250,000
อ่าฮะ
แต่นี่หลวงปู่ไม่มี
อ๋อ หลวงปู่ไม่มีเงิน
โอ้ ปู่ไม่มี
หลวงปู่ทำฝ้าอยู่
อ่า
ทำฝ้าก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
เดี๋ยวก็จะเสร็จบันมั่ง
เออ
พอดีจะจ่ายเขาดีข้างเขาอีก30,000ที่น่ะ
อ๋อที่เขาหนีไปเนี่ยบางคนก็คือเราค้างเงินเขาหรือไงหลวงปู่
ไม่ได้ค้างเลย
ไม่ได้ค้าง
ถ้าจะไปให้หมดเลย
อ๋อจะไปให้หมดเลย
เงินหลวงปู่มีก็ไปเบิกเขาไปเลย
อ๋ออ๋ออืม
หลวงปู่
เขาจะขอขึ้นเงิน
อ๋อจะขอขึ้นเงิน
ค่าแรงเพิ่ม
ค่าแรงเพิ่ม
นั่นแหละ
เขาบอกทำมาขาดทุนเขาบอกอย่างนี้
อืม อ่
มันก็
เอ
า
อ
บ้านมันก็เป็นหนี้ทางวัดอีกเป็นแสนๆนะ
อ๋อ
พูดกันมา1,700,000
เออ
ครับ
ก็ให้ไป
อืมหลวงปู่ผมถามจริงหลวงปู่สร้างวัดเหนื่อยไหมหลวงปู่
โอ้ก็ไม่เหนื่อยเลยแต่ก่อนมันอายุไม่มาก
อ่ะฮะ
ยิ่งสนุกนะ
เออ
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนอายุ60 50 60 ปีนะ
สร้างวัดสนุกเลย
สร้างไปเรื่อยๆคิดอยากได้อะไรก็เอาเลย
สร้างไปเรื่อยๆอ๋อ
คิดอยากพญานาคก็สร้างพญานาค
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะมันมาจากไหนนะ
อ๋อ สนุกกับการสร้างวัดพัฒนาวัดแต่ตอนนี้ไม่ค่อยสนุกแล้วหลวงปู่นะ
ใช่ ช่วงนี้มันแก่เนาะ
เท่าแล้วว่าเถอะ
<laughs> มันแก่แล้วก็เลยไม่ค่อยสนุกนะปู่นะ
เออ
มันก็จะหนุกเอง
เอออายุมาก
เพราะว่าอายุหนักขึ้นหนักขึ้นมันก็อายุมันก็ เป็นทุกข์เลยทีนี้
อื
โอ้เป็นทุกข์แล้ว
ม
แต่ก่อนมันสนุกเนาะ
เออฮะ
แต่พอแก่เข้าแก่เข้าก็เป็นทุกข์ว่ะ
ทุกเรื่องอะไรหลวงปู่ฮะ
ทุกเรื่องไปไม่ค่อยได้ มันอยากไปเที่ยวมันไปไม่ได้
อยากไป
อ๋ออยากไปไหนก็ไปไม่ได้
ว่าจะไปเยี่ยมว่าจะไปเที่ยวอินเดียก็ยังไปไม่ได้
อ๋อจะไปดูที่สถานที่ของ
สถานที่อินเดียยังไม่ได้ไปนั่น
นะโบราณสถานอะไรพวกนี้นะก็ไปไม่ได้แล้ว
มันเป็นสายบุญพุทธเจ้า
สายบุญ
บุญ
อ๋อสายบุญ
เป็นสายเดียวกัน
อ่าฮะ
พุทธช่วยพุทธเขาว่าอินเดีย
พุทธช่วยพุทธ
เมื่อเดียอินเดียก็มาเยี่ยมพุทธช่วยพุทธพุทธช่วยพุทธมาขายมุง
อ๋อ อ๋อนะฮะ
มุงมากองลงนี่เต็ม
อ่า
นอนอยู่นี่แหละเอาขาขึ้นทางเทศภาษาเพิ่นอยู่เนี่ยอินเดียแต่ก่อน
โอ้เทป
อืม
อินเดียเขามาเยี่ยมละบ่อยๆในวัด
อ๋อ อ๋อ
แล้วหลวงปู่ซื้อมุ้งให้เขา
เออ
เอาไปเลยหลวงปู่เอาไปเลยเขาว่าเอาหมดเอาหมด
อ่า
20 อันก็เอาหมดเลยแม่มากเอา2,000เขาว่า
อ๋อ อ๋อ
ให้ไปเอาแจกโยมที่นี่
อื
ซื้อเลยแจกโยม
มอืมอืม นะฮะอืม
ซื้อมุงแจกโยม
แจกไม่ไหว
อ๋อ
ถ้าไม่ของอยู่จีนเนี่ยถ้ามาได้โว้ย มันเป็นรถผมนี่มันเอาขึ้นเครื่อง
โอ้
อ๋อ
ได้
หลวงปู่มีรอยสักหลวงปู่ไปสักมาจากที่ไหนหลวงปู่
จากที่นี่แหละหลวงปู่สวนนั่นแหละ
ปู่สวนสักให้เหรอ
ปู่สวนนั่นไปใส่ดูน้องสั้น
ลูกน้อง
อ๋อน้องสักอะไรอ่ะหลวงปู่
ตัวคาถาหลอมเสือเพ่น
เสือเพ่น
นี่ได้เอาตัวนี้หลอมหลวงปู่สวนให้เขาเขียนให้
อ๋อหลวงปู่สวนเขียนให้
เขียนไป
อ๋อเขียนอักขระยันต์รอบให้
มันถึงมันในเพนทีนี้มันก็อยู่
อ๋อ
แต่มันไปแล้ว
อ๋อไม่งั้นมันไปแล้วเสือเพ่น
มันเพน
เพราะมันเสือเพ่นนะถ้าไม่มีอักขระยันต์มากำกับมันไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ซื้อเวลาซื้อก็มาให้
อ่าฮะ
เอาตัวนี้ให้
โอ
ก็เลยพ่อ้วัดที่
อ๋อหลวงปู่มีแค่สักแค่ตรงนี้
ตรงเดียวเท่านี้แหละ
ตรงเดียวเสือเพ่นอย่างเดียว
ข้างหลัง
ข้างหลังเป็นอะไรหลวงปู่
หนุมาน
หนุมาน หนุมานมาจากไหนหลวงปู่
หนุมานมาจากไอ้ดายอง
ไม่รู้สิ
อ๋อระยอง เป็นพระหรือเป็นฆราวาสหลวงปู่
เป็นพระอาจารย์ดำ
อาจารย์ดำสักให้โอ้หนุมานเลยหลวงปู่นะ
หนุมาน
นะหลวงปู่เวลาสักของเนี่ยหลวงปู่ของขึ้นไหม
บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้น
เหรอ โอ
ขึ้นเป็นเวลาเราทำขันธ์ห้าก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นบึ้มบึ้มขึ้นมา
้ อ่า อ๋อแค่นั้น
ทีนี้มัน
ถ้าไม่ดีไม่ดีมันก็ทำอะไรมันก็ได้
เราก็นั่งสมาธิพักหนึ่งก็หยุดไป
อ๋อ
อาจารย์ดำเราเก่งนั่น
หนุมานกระโดดโลดเต้นไหมหลวงปู่เวลาของขึ้นหลวงปู่กระโดดโลดเต้นไหม
นะ ทำไมไม่ค่อยเต้นหรอก
โอ้ไม่ค่อยเต้นนะ
จบแล้ว
กระโดดรถลง รถไป รถวิ่งนะ
อยากเทก็เทไป
เดินบินหลวงปู่กระโดดลงป่าอ้อย
อยากเทก็เทมา
อะ
กระโดดรถลงป่าอ้อยนั่นนะเขาจะไปฆ่า
โอ้เหรอ โอ้ เหรอเขา หลอกหลวงปู่ไปเหรอเขาจะเอาไปฆ่า
เขาโอ้ไปซื้อมา 25,000
ไม่ได้หลอกเราขอขึ้นรถเขา
ซื้อมา25,000 นะท่าน
อ๋อ
ที่แรกหลวงปู่บ่รู้ว่ารถ
คนสร้างไม่ซื้อแบบ
บักเสียโป้
ไม่ซื้อ
อ่า
บ่รู้มันคนบ่ถือกันกับเฒ่าแก่
อ่าอ่า
บาง มันอยู่ก็เลยโบกมือมันมาแต่ชลบุรี
อ่า อ่า
ที่ตลาดของคนแก่พวกก็เลยขอขึ้นนั่งกัน
อ่า
ขึ้นนั่งกันสองคนหมู่พวกกันนะคนร้อยเอ็ด
ครับ ครับ
เลยให้เคาะประตูว่าให้มันจอดรถบ่จอดที่นะ
เออเออเออ
มันจะเอาเขาไปโรงงานมัน
เออเออ
คุยกันคอยลงกระโดดลงบ่ออกตัวบ้าง
โดดลงเลย
โดดลงได้คอยโดดลง
เออ
เอาคอยเหยียบอันนั้นนะ
อ่าฮะ
อันทั้งรถนี่เขาลงมากเขาเหยียบ
อ่า
เบี่ยงตัวออก
อ่า
แตกบัดทั้งหมด <laughs> ว่าบ่อ่อยมันบาด
<laughs> เออตอนนั้นสักก็ยังปู่
เขาสั่งแล้ว
สักแล้วยังแตกเลยเหรอปู่
เสือเพน
สั่งหนุมานก่อน
เสือเพน
หนุมานก่อนเนี่ย
หนุมานก่อนก่อนเสือ
มาบวช ก็ มาบวชเสือหรอกเลยเสือมาบวช
อ๋อบวชมาถึงเสือแต่หนุมานมาก่อนแต่หนุมานแตกนะปู่นะ
มันแตก เราหมดแค่นี่
เออเออ โอ
โอ้ลงป่าอ้อยนั่นอ้อยเขามันงามอย่างนั้นถ้าชลบุรีเนาะ
้ โอ้ อ๋อ อ่าฮะ
ที่จะอ้อยมันงาม
อื
สมัย
มหลวง หลวงปู่ไอ้ คาถาที่หลวงปู่ได้เนี่ยอักขระยันต์เนี่ยที่หลวงปู่ญาณสวนท่านบอกเนี่ยเป็นอักขระยันต์อะไรหลวงปู่
ขยัน16พระองค์
อ่าฮะ
ท่าน16พระองค์เนี่ยก็ไอ้ อะไร ที่เขาเรียก
แก้วมณีโชติ
แก้วมณีโชติ
อ่า
เจ้าพระองค์แก้วมณีโชติแต่ก็ยันมหาอุด
มหาอุดโอ้อันนี้เป็นยันที่หลวงปู่ญาณสวนท่านบอก
ท่านบอก
อ๋อ
ท่านใส่เขียน
อ่าฮะ
ใส่กระดาษ
อืม
เอาไปศึกษาก่อน
อืม
ท่านบอกตัวนี้ถ้าเป็นถ้าเขียนตัวทำเป็นเนี่ยก็ เขาให้ไปซื้อแผ่นทองมาที่นี่
อ่าฮะ
มาลงตะกรุดให้
อ๋อ
เขียนให้
อ่าฮะ อืม
ยันนั้นยันมหาอุดเขา นะติตันโตนะโมตันติตินะตันโตนะโมตันตันอุตตะอุตโตนะโมอุตตัน
อ่าฮะ
อุตโตอุตตันนะโมอุดอุด
อืม
ตัวนี้เพี้ยนจะเป็นต้องอุด
โอ้อุดไอ้นี่มันเป็นมหาอุดนะหลวงปู่นะ
เป็นมหาอุด
เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องคงกระพันนั้นเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
โอ
บางทียิงไม่ออกนะ
้ เออเออเออ
ถ้าลงตะกรุดนั่น
เออเออเออ
จะแถวดอยเอ็ดเข้าไปยิงเด่นอยู่ไม่ออกว่า
โอ้ไม่ออกอืมอืมอืม
ของปู่เลยของดีเขาว่า
อ๋อหลวงปู่เลวขังดียิงไม่ออก
ของปู่สวน
อ๋อ ฮะฮะ
ของท่านญาติท่านสวนนั่น
เออหลวงปู่มีอาจารย์อยู่ก็ที่หลวงปู่ศรัทธาก็มีหลวงปู่คำบุด้วยหลวงปู่นะ
ก็หมู่ด้วยเนี่ย
หลวงปู่คำบุนี่ยังเคยไปด้วยกัน
เคยไปด้วยกัน ท่านเป็นรุ่นใหญ่
อ่าฮะ
หลวงปู่เป็นรุ่นหลานรุ่นน้องนะ
อ๋อท่านเป็นเกจิรุ่นใหญ่
ผู้เก่ง
ปู่เก่ง
สององค์นี่แหละ
อ๋อท่านมรณภาพไปหมดแล้ว
ท่านไปแล้วไปก่อนนะ
เออ ปู่คำบุนี่ท่านจานหลังนะปู่นะ
นี่อาจารย์ดังไงปู่
โอ้เขาเรากวากกวากกวากเลยนะ
พี่ควักควักควัก หลวงปู่บอกเนี่ยหลวงปู่ก็ไอ้คำบูบอกอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้ตัว บอกหลวงปู่นี่จารย์ให้เขา
โอ้
ไม่กล้าจารย์บ่
ไม่กล้าจาน
จารย์แต่หัวให้เขา
จานแต่หัวนะ
หัวให้จารย์
อ๋อเพราะจานหลังเนี่ยบางคนนี่โอ้โหแดงไปทั้งหลังเลยนะปู่นะ
โอ้ย
อืม หลวงปู่ไม่ได้จานนะ
ไม่ค่อยจารย์
ไม่ได้จาน
แต่ก่อนทหารตำรวจมาจารย์หัว
อ๋อจานหัวให้
จารย์แต่หัวได้กระเป๋า
อ่า อืมนะฮะ อืม เอาละนะหลวงปู่ฮะขอพรแฟนรายการหน่อยฮะเขาดูอยู่ครับปู่
ทุกช่องเลยนี่
พร
โอ้ ช่องชีวิตบ่
อ่าฮะ
ช่องชีวิตไปขอเงินกับเขาน่ะเขาจะมาทานช่วยพระป่า สาธุเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันได้หายไปอายุวันนะสุขัง พลังเงินได้นองทองได้มาเด้อญาติโยมสายบุญก็ดีทุกๆคนจะมาร่วมช่วยบ้านโง่แน่ บ้านเดิมบ้านจน
อืม
มันเป็นบ้านรวย
ครับ อืม
มันเหมือนรถกรุงเทพเขาเนาะ
ครับอืม
กรุงเทพเขามีเงินเยอะ
อืม อืมครับ เอาละ